สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกคนเลยนะคะ สวัสดีชาวส่องนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่นะคะ ดูดวงให้กับ ชาวราศีธนูนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังก็คือวันที่ 16 ถึงวันที่ 31วันที่ 30 เมษายนนะคะ 2563 นี้นะคะ เป็นการเปิดดูพลังงานบางส่วนเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เราดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ มาเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างตัวตนของคุณนะคะ ใบแรกนะคะเป็นสี่เหรียญนะคะ The Empress ค่ะ 10 ไม้ค่ะ 2 ไม้ค่ะ 6 เหรียญนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีธนูเหมือนคุณเหมือนยังยึดติดยังคิดมาก ยังคิดถึงอะไรบางอย่างอยู่เลยนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครสักเท่าไหร่ หรือว่าอยู่ในช่วงของการที่คุณจะ เซฟตัวเองมากๆนะคะ ในช่วงนี้นะ ชาวราศีธนู แล้วคุณก็ รู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ในตอนนี้นะ หรือว่าคุณมีใครสักคนหนึ่ง ที่ยังอยู่ในใจคุณ ที่คุณยังยึดติดและยังไม่ปล่อยวางนะคะ ก็คือ8ถ้วยคนที่ คุณอาจจะเดินหันหลังจากเขามาหรือเขาเดินออกจากคุณไปก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ คุณยังคิดถึงเขาค่ะ 5ถ้วย ยังเสียใจเสียความรู้สึกยังไม่ลืมเขานั่นเองนะคะ ถึงตอนนี้จะมีใครใหม่ๆเข้ามาก็เหมือนกับว่าคุณจะไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่ หรือว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาก็เหมือนกับ ไม่ใช่อารมณ์แบบทำไมคนที่ เข้ามาก็ไม่ใช่ ไอ้คนที่ใช่ก็เนาะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่มาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับคุณอะ อยู่กับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ เฝ้ารอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะ เหมือนคุณแอบรอ มีการรอคอยเกิดขึ้นนะคะ 2ไม้ ใช่ คุณอาจจะมีคนใหม่ๆนะ เข้ามาหาคุณแหละ นะ ที่ผ่านมาค่ะ ความสัมพันธ์นะ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของระยะทางที่มันห่างไกลกันนะ แล้วก็ มีความรักให้กันค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคือความสุขของคุณอะที่มาเติมเต็มให้กับความรู้สึกของคุณทำให้คุณรู้สึกสุขล้นอะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูหน่อยว่า ลึกๆแล้วนะ คุณยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราว อะไรบางอย่างที่คุณยังแบกเอาไว้อยู่นะคะ คุณพยายามที่จะคิดนะคะ คิดทบทวนแล้วก็ชั่งใจ เพื่อที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ คุณยังมีความรักให้กับเขาอยู่นะคะ คุณยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์นั้นอยู่ ความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเปราะบางนะคะ คุณยังมั่นคงในความรักความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาอยู่เลยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ 6 เหรียญขึ้นมา ช่วงนี้คุณอาจจะมีการไปช่วยเหลือทำบุญนะคะ หรือคุณอาจจะมีการปรับ balance ให้กับตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ 1 เหรียญคุณอาจจะ ได้รับของขวัญรางวัล หรือว่าคุณอาจจะ มีเรื่องที่ประหลาดใจนะคะ เข้ามานะคะ หรือว่าอาจจะได้โชคก็ได้นะ ในบางท่านนี้ก็ไม่แน่นะคะ ก็ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เนี่ย อาจจะมีการตั้งครรภ์โชคก็คืออาจจะเป็นโชคเป็นของรางวัล อาจจะเป็นบุตรนะคะ หรือเป็นสิ่งของ หรือเป็นเงินก้อนก็ได้นะ เข้ามานะ ในช่วงนี้คุณเหมือนคุณค่อนข้างที่จะ นิ่งๆนะคะ คุณเหมือนกับคุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวมาก แล้วก็ คุณพักค่ะ คุณตั้งดาบให้กับทุกคนเลยอะ เป็นควีนถือดาบ คือเหมือนคุณไม่พร้อมที่จะ อะไรกับใครนะคะ คุณอยากจะอยู่นิ่งๆคนเดียว อยากจะพัก นะคะ พักกายพักใจ อยากจะอยู่กับตัวเอง ปัญหาที่มีก็ปล่อยไปก่อน ยังไม่ทำอะไร ก็จะประมาณนี้นะ ชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีธนูเขาเป็นอย่างไรคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ความรู้สึกของเขา ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ 5เหรียญ เด็กดาบค่ะ เด็กถือไม้ค่ะ Temperance ค่ะ 8ดาบค่ะ ตัวเขานะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวราศีธนูหรือชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูก็เป็นได้นะ ก็คือเขาก็เหมือนจะเหนื่อยๆนะในช่วงนี้เหมือนกับ โอ้ไม่ไหวแล้วอะไรเหมือนกัน เขาก็แย่เหมือนกันนะ 5เหรียญนะคะ อาจจะแย่ทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ นะ เขาเหมือนกับ โอ้โห 5เหรียญกับ8ดาบนะคะ เขาค่อนข้างเครียดเลยตอนนี้นะคะ เหมือนหาทางออกไม่ได้นะคะ ถ้าเขามีปัญหาอยู่ เขาเหมือนเขามืด8ด้านเลยนะ เขาเหมือนค่อนข้างระวังตัวมากๆค่ะในช่วงนี้ หรือไม่งั้นก็ ยังคอยสอดส่องแล้วดูสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เขา อยากกลับไปน่ะ 2เหรียญ หรือว่าเป็นความลังเลของเขานั่นแหละ เขาอยากกลับไป เขาอาจจะกำลังคิดพิจารณาอยู่ จะกลับไปดีไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ จริงๆเขาก็ยัง เขาก็ได้แต่คอยดูสถานการณ์อยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เลือกที่จะไม่ทำอะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็ 6ไม้นะคะ เขาก็ไปโฟกัสอยู่กับเรื่องการงานของเขา เขาอาจจะเดินหน้าแล้วนะคะ ขอดู6ไม้หน่อย หรือว่าเป็นความคาดหวัง เขาอาจจะยังมีความคาดหวังนะคะ กับความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง กับคนที่อยู่ ในใจเขา คนที่เป็นคนในความลับ คนแบบ ที่เขาคุยแล้วเป็นความสัมพันธ์ลับๆที่มันรู้กันอยู่2คนน่ะ นะ ในบางกรณีก็ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่มี คนรักอยู่แล้วก็ได้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ อาจจะมี การ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือความเจ็บปวดอะไรอย่างนี้ เกี่ยวกับรักสามเศร้าอะไรอย่างนี้ หรือว่ามีการแทรกแซงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีการ ห่างกันไปในเรื่องของความรู้สึกหรือระยะทางก็ได้ มีการโต้เถียงกันก็ได้นะคะที่ผ่านมา เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้7ดาบนะคะ ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ ที่ต้องแอบคุยแอบคบก็เป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามีใครสักคนหนึ่งมีความลับให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมเนาะนกบอกไปละโอเค ความสัมพันธ์ที่อีกคนนึงอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์อยากจะเข้าหาแต่อีกฝ่ายนึง มันไม่ได้เป็นอย่างใจไงมันนิ่งๆนะคะมันไม่ขยับไปไหนเลยความสัมพันธ์ที่มันยังอยู่แบบนั้นนะคะ โอเค เขานะคะเขาคนนั้นของคุณเขายัง เหมือนกับเขาเริ่มไปโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเขาเองแล้วแต่เขาก็ยังพิจารณากับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ว่าจะเอายังไงเขาอาจจะไปอยู่กับครอบครัวของเขาแล้วนะคะในบางท่านนะ หรือเขายังคาดหวังกับความสัมพันธ์ ที่เขายัง คิดถึงอยู่อะความสัมพันธ์ที่ ให้ความสุขกับเขาอะค่ะนะ เขายังคาดหวังแล้วก็ยังคิดถึงยังไม่ลืมนะคะแล้วเหมือนกับเขายังอยากจะปลุกความสัมพันธ์นั้นให้มันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ8ดาบนะ เป็นไปได้ว่าเขายัง ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากเรื่องราวที่เขายังยึดติดอยู่นั่นเองนะคะหรือในบางท่านนะคะ หรือเขาอาจจะบล็อกใครสักคนหรือว่ามีใครบล็อกเขาแล้วก็ได้นะคะในตอนนี้นะ อาจจะเป็นทางโซเชียลหรือความรู้สึกก็ได้นะเขายังรักอ่ะ เหมือนกับ เขายังยึดติดอยู่นั่นเองนะเขายังคิดถึง นะคะใครสักคนที่เขารักอะค่ะ2ถ้วยแล้วก็มี9ไม้ขึ้นมาคือความรู้สึกที่เขายังเสียดายความสัมพันธ์นั้นอยู่ อยากไปต่อ เพราะอีกใบใช่ยังหึงหวงยังไม่ปล่อยวางยังยึดติดยังคิดมากอยู่นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าชาวราศีธนูเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีธนู ขอดูความรู้สึกของเขาแล้วกันนะคะเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูคะ1ถ้วย9ดาบ Hermit โอ้เขาก็ยังรักคุณนะยังรู้สึกดีๆกับคุณแล้วก็ คุณคือความสุขของเขานะ เขานอนไม่หลับนะเขาคิดมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เขาคิดมากเรื่องของคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อาจจะมีการส่องคุณแต่เขาก็ยังอยู่ในที่ของเขายังดูสถานการณ์อยู่นั่นเองนะคะ ขอดูค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวราศีธนู คุณรู้สึกยังไงกับเขา 6เหรียญนะคะ The Moon ไพ่สลับกันได้นะคะ ตัวเขาตัวคุณ โอเค The Lover ค่ะ The Sun คุณยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะคะ แต่เหมือนกับคุณยังชัดเจนกับเขาไม่ได้นะ ให้ความชัดเจนเขาไม่ได้นะคะ แล้ว The Lover นะ อาจจะ คุณอาจจะ เขาอาจจะเป็นช้อยของคุณใช่ไหม เนี่ย The Lover ขึ้นมานะคะ จริงๆเขาก็คือความสุขของคุณนั่นแหละนะ คุณยังรู้สึกดีๆกับเขา แต่ คุณรู้ว่าคุณให้ความชัดเจนกับเขาไม่ได้นะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจะทำยังไงกับชาวราศีธนูคะ 4ถ้วยค่ะ 8ไม้ เขาน่าจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณน่ะ เขาจะติดต่อคุณมานะคะ แล้ว The Hierophant คืออะไร 1เหรียญคือ โอเค เขาจะติดต่อคุณมาแล้วก็จะให้คุณตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ หรือจะจบ เขาจะถามคุณอย่างเงี้ยแหละนะ ถ้าจบเขาก็ อาจจะให้โอกาสตัวเขาเองอะค่ะ ที่จะไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วนะ ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องติดต่อกลับมาถามคุณก่อน จะเอายังไง จะชัดเจนไหม อะไรอย่างเงี้ย จะให้ความยุติธรรมกับเขาไหมนะ ถ้าคุณให้ความยุติธรรมกับเขา โอเค ก็เริ่มต้นกันใหม่ แต่ถ้าไม่ เขาก็จะไปแล้วนะ ไปใช้ชีวิตของเขา แล้วก็เรื่องราวของเรากับเขาก็จบนะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนกขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธนูกับเขาหน่อยค่ะ ควีนไม้ค่ะ The Star ค่ะ 8ไม้ค่ะ โอเค 9ถ้วย ยังมีการรอคอยกันอยู่นะคะ รอดูสถานการณ์กันอยู่ ยังมีการคาดหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ น่าจะมีการให้โอกาสกันอยู่นั่นเองนะ มองเลยว่าจะยังไม่จบนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะ มีการติดต่อสื่อสาร มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะให้ ความพอใจ กับคนทั้งสองฝ่ายนะคะ 9ถ้วยนะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของ ชาวราศีธนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ